ปล่อยลงผู้เอาเอาลองเบิ้งเอาลองเบิ้งเอาลงโอ้ลอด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 โอ้ละงงละงางอยู่สบายดีท่านผู้ชมนะคลิปนี้แม่นแม่นแม่นโอ้เขาจัดเห็นยังเนี่ยเห็นยังกิน
เนี่ย
เออเอาอันนี้ลูกนี้ให้โอ้ยเขาจัดอยู่นี่คนเดียวเห็นยังกินน่ะเบิ้งต้มยัง
หนึ่งน้ำ
ต้มน้ำละละ
หนึ่ง น้ำ
เอาไปเห็นยังต้มกิน
น้ำกิน
ต้มน้ำกินเออเป็นต้มน้ำกินต้มน้ำกิน
น้ำกิน
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาตอนนี้ไปเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยอันที่เนี่ยเออเอาอันนี้ให้เจ้าเนี่ยนี่แบ่งให้สลีคนละนิดคนละน้อย <coughs> กินข้าวแล้วบ่
บ่
กินกับนี้นี่เด้อ
บ่มี
บ่มียังบ่มีข้าวกิน
บ่มีถุย
นี่เด้ฮันนี่มีบ่ฮันมีบ่นะ
นี่งานนี้บ่มีเลย
อ่ะบ่มีข้าวแล้ว
บ่มี
ไปถ้ามีข้าวอยู่เทิงมีบ่นะโอ้เขาบ่เป็นบ่มีข้าวแล้วเบิ่งซอกเบิ่งข้าวก่อนกินกับกินอันนี้ก่อนเด้อนี่กินอันนี้ก็ได้เนี่ยว้ายกินอันนี้นี่อ่ะแกะไหมกินกินคำน้อยบ่มีข้าวสารอยู่ฮะนั่นเนี่ยเธอมึงบ่มีบ่อ้าวหมดแล้ววะไปอยู่น้ำซาลีผมบอกเขาเนี่ยมาตั้งมันเขาจะพีเลยเนาะ
บ่มีกิน
อืมกินนั่นแหละ มันกินเบิ่งแซ่บบ่ปะเนี่ย
ทำให้เขาคิดเนี่ย
ไอ้ท่าเบิ่งเข้าเขาก่อน ท่าเบิ่งอันสลีก่อนเด้อ เข้ามาหาบ่
นั่นแหละ
นึ่งเขานึ่งมาหาตี ไอ้ลี่นึ่งมาหากินบ่ เขาน่ะ เข้ามาหาเจ้ากินบ่
เขากินแล้ว
กินแล้วน่ะหาว่าบ่ได้กินเขา <laughs> กินแล้วนี่เออ กินหาว่าบ่ได้กินข้าว กินข้าวกับหยังปลาดุก
เป็นปลาดุก
ปลาดุก เออกินแล้ว โอ้สลี พากันแกะซะนี่เนาะ ฝนตก วันนี้ฝนตกลินลิน โอ้พระจันทร์มันกัน ยิ่งแต่ไฟพี่แล้วหนาวเนาะฝนตกแล้วหนาวบ่ ฝนตกแล้วหนาวบ่
อืม
หนาวบ่ฝนตกนะ เราบ่ได้ยินดีแต่เว้าแห้งเนาะ อีคูนมาบ่ อีคูนมาบ่
ไอ้กูเข้ามือแล้ว
เมื่อแล้ว
อืมแล้ว
ได้ซีนหมูป่ามาบ่
บ่
บ่ได้
บ่ได้
ได้ยังมาได้ซะน่ะ
อืม
บ่ได้ยังมา
บ่
เออบ่ซีนหมูป่ามาให้เจ้ากินเนาะ
อืมอันนี้ของกันอยู่
ซีนหมูป่าก็บ่มี
ป้าเขาบ่มีแหละ
ซีนหมูก็บ่มี
อืม ของกินก็บ่มี
ไอ้คูณนะเอาฮะบ่
บ่
ไปแล้วนี่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเอาเครื่องเขาไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมไปแล้ว
โอ้ อีนู่นเด้
ว่า
อีนู่นก็ไปแล้ว
อืม
อีนูน อีนูนก็ไปพุ่นนี่
ไอ้ตุ้นก็บ่มา
อีต้นก็บ่มา
อืมบ่มา
โอ้ มีผู้มาเนาะ
อืมเอามา
จะนอนคนเดียวนี่ จะนอนคนเดียว
เขามาคนเดียว
<laughs> เราบ่ได้ยินดี เดี๋ยวเอาแห้งเอา
อืมมันมีของกินเนี่ย
อืม
ไอ้กูบ่ได้เอามานะ มาไปกู
เน่อ อีกุดกับบ่มาเนาะ
อืมมา
คนไทยมาบ่
เนาะ
คนไทยพ่อคนไทย
บ่บ่ได้
บ่มาเน่อ
อืม
อืม
ไอ้กู บ่มา
อืม
มา อ๋อมาแต่ไอ้กู
เออ
เข้าไปพุ่นละ
มาแล้วไปแล้ว
อืม เออนี่ของไอ้นูน
โอ้รถทีเพิ่นเนี่ย
ไอ้นูน
อะไรนู่นเนาะ
อืมนี่
แล้วพามาขี่ของเพิ่นเนี่ย จอม
จอม
จะมาขี่นี่
อืม
โอ้ เจ้าของบ่อยู่เด้เนาะ
อืมเจ้าของบ่อยู่ว่าขี้ก็ขี้อันบ่ขี้ก็ปะ
เออ
เออขี่ลงเบิ่งก่อน
เอาลองมึงดู มาคำน้อยลองขี่รถเบิ่ง โอ้สวนตกดิ เอา ขึ้นมาลงห้องนะเอาลงผูนไป เออลองเบิ่ง เบิ่งคำน้อยแอบรถก่อน เอาลองมึงดูลองเอาลงไปหันมึงดู จิ้วลงไปหันน่ะ
ปิดแล้ว
เอ้โซ่มันตกหันอีไปขี้ใดมีแต่ปล่อยลงพูเอาเอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งเอาลง โอ้ลอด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  โอ้ ละงงละงางอยู่ พูดอ่ะพูดอ่ะ เอาขึ้นมาพี่ โอ้เห็นละเงงละงางละเงงละงางเอาคำน้อยอ่ะ เอาไก่นี่ไข่ลกไปแล้วนี่ เทียบอะไรแล้วมันจะจูขึ้นมา โอ้เกือบลงเมื่อกี้น่ะ ติวเต่าติวเต่าอยู่โอ้ฝนตกฝนตกฝนตกอีกมา โอ้ยฝนตก ฝนตกอีกแล้ว เออเกือบแห้งกว่าเก่า โอ้ยฝนตกเด้เขาจัดเลย เออ เย็น มาสุนี้เงียบเงียบเงียบเงาคนบ่อยู่ไล่ ฝนตกแห่งเด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ใช่
<laughs> กับไก่มันกินหอมเลยขันปิ้งแห่งแซ่บเอาไปปิ้งแห่งแฟบ แกะเอาไปปิ้งไฟก่อน อืมอันนี้ก็สุกแล้วแต่ว่าขันปิ้งแห่งหอมดี เอาไปกินมื้อหน้าล่ะเดี๋ยวมื้อเด้อเด้อ โอ้ไปใช่เหรอไอ้คำน้อยอ่ะ โอ้เอาไปพุ่นแล้ว เลื่อมเลื่อมขนาดเลย ฝนตก เนี่ย โอ้ยบรรยากาศฝนตกเนี่ยมันเนี่ย น้อยเอาไปเลยคำน้อยอะ โอ้เพิ่นนั่งเฝ้ากันอยู่ฮั่นเท้าแหดอ่ะ เออเดี๋ยวเบิ่งสายฝนกัน จุบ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 ฝนตกฝนตก อ๋อฝนหัว โอ้หัวหมดอันเนี้ย เดี๋ยว อ๋อ โอ้ฝนหัว เนาะ หัวหมดเอาอยู่เนาะ อ๋อน้องจอมกินน้ำมายัง มีอันดูดอีกมีน้ำดูดอีกนี่ ดูดน้ำป่องอีกเด้ ข้างในบ่เปียกติ เปียกบ่ เปียกตัวนี้เนาะ
นี่ก็บอกเปียก
โอ้อันนี้ก็หัวหมด หัวหมดเนี่ยเนาะ ดู พอพอพอ ตอนนี้มาสอนมากก็แล้วอย่างที่สิดี นอนบ่ได้โอ้ไม่เข้าเพจก็ได้ นอนเทิงพี่เอาเด้อ นอนเทิงเถอะ มันตกมานอนเทิงพี่เจ้านะ วันนี้พี่น่ะบ่เปียกนะ <laughs> ใช่ เป็นยัง ตีนยัน ยันยัง ยันฟ้านี่นะ เรานอนตอนคืนน่ะเนอะ
เวลาไปงาน ตุกดา นอนไม่นอนไม่ได้
เนอะ โอ้ ยันตึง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 กันบ่ เราบ่นอนหลับดีเนาะ โอ้ปองมายังอ่ะนะปองน้ำดื่มน้ำละลาตี
นำละ
เออ ปองงามแท้ได้มาแต่แซ่ปองงามนะ
สละ
ซื้อเอา บ่ได้ไปแคมป์จีนตี บ่ต้องไปเด้อ ขี้ยันผู้เบาเขาสิแจะเอา พวกกลุ่มแจะเนี่ยเนาะ <laughs> บ่ได้ไปไปดูไปบ่ บ่ไปเนี่ย <laughs> ผมยาวแล้วเด้เนี่ย เฮ็ดงานมาเด้ใส่สำได้ละปีนล่างเบิ่งดูยาวสำได้แล้วผมเนี่ย ยาวได้แล้วบ่ ไปตัดมาตึมนี่ ลูกตัดมันวะ เออตัดก็งามมานึงเนาะผมสั้นเนาะบอกผมบอก ส่งนักเรียน ตัดเอาเองนี่ พอตัดให้ก็ ตัดเอาเอง เออ หน้าตาก็งามเด้จอมมา นี่เห็นบ่ สมเป็นซ่าแล้วเด้เนาะ ปักกระจับอีกว่าได้เก็บมันจะใส่เนี่ยพระเอาให้ เก็บนี่พ่มนะ แม่ ลูกซื้อเอาเนี่ย นี่ได้จากอันสองอัน ยงบ่อยู่เนาะยงเนาะไปนำไผ
ไปลำประวัติ
เออไปนำวัดเนอะไอ้ติ๊กไปคนเดียว
ไปโนดแม่
สองคน
สองคน
หลอดได้
อืม
เออ ลูกบ่ไปมันเข้าซะนะ ต้องไปเนี่ยที่คานไปเนี่ยอยู่ที่ดีกว่าเนาะฝนตกเนาะ
ขึ้นภูเมื่อย
ขึ้นผมเมื่อย
มันเปียกมาอยู่มันเทิงนี่
เออบอกมาอยู่เทิงใช่ไหม
เอาหอกเครื่องมาอยู่มันเทิงนี่มันเปียก
เบาเออแป้งโอ้ยบ่มีไฟแล้วเหรออืมอืมอืมลืมลืมเอามาบ่ลงแล้วปะเนี่ยเดี๋ยวละเออหัวละดีละนี่นี่นี่ตกละ <laughs> ตกแล้วแหละอืมอันนี้เอาแปลงแล้วคันไปจัดระเบียบเนี้ยคือเหมือนกับโต๊ะบ่หัวอันนี้ปะหัวซื่อๆเลยนี่บ่หัวแล้วปะเนี่ยอันนี้ก็ได้ละวะเนี่ยปัดวิดีโอโอ้ยเปื่อนกูเก่าอ่ะเนาะทุกคนคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี